มาจ้าเร่เข้ามาเร่เข้ามาวันนี้เราสองคนแม่ลูกแม่อึ่งกับคุณปุ๊บปั๊บขยับรีวิวชวนกินหอยนางรมชมวิวกรุงเทพ สามร้อยหกสิบ องศาที่ตึกใบหยก ชั้น แปดสิบเอ็ด กันจ้า ก่อนอื่นอยากขอให้ท่านกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกด้วยนะคะ เราอยู่ต่างจังหวัดทั้งคู่แต่ชอบกินหอยนางรมเหมือนกัน ชอบแบบไม่เกรงใจคุณคอเลสเตอรอลกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนหน้านี้เราต้องเข้าไปจองที่เพจนิดหน่อย Travel ซึ่งคุณปุ๊บปั๊บเป็นคนวางแผน บอกแม่ว่าตึกใบหยกชั้น แปดสิบเอ็ด ดินเนอร์สุดโรแมนติก ต้องชั้น แปดสิบเอ็ด เท่านั้น มีหอยนางรมและยังได้ชมวิวกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วย เราต้องจองล่วงหน้าก่อน และเลือกรอบหนึ่งทุ่มนะคะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าต่อด้วย Airport Link ลงสถานีราชปรารภก็มาถึงได้อย่างสะดวกค่ะ อาคารตึกใบหยกหรือที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Bangkok Balcony Skybox เราต้องขึ้นลิฟต์ไปรับบัตรคิวที่ชั้น สิบแปด ก่อนนะคะ ที่ชั้นนี้มีกระทงสวยๆ ให้ถ่ายรูป เนื่องจากวันนี้ตรงกับวันลอยกระทง และยังตรงกับวันฮาโลวีน หรือวันปล่อยผีของฝรั่งอีกด้วย เป็นวันดีจริงๆค่ะ หลังจากนั้นเวลายังไม่ถึงหนึ่งทุ่ม เราขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด เพื่อถ่ายรูปชมวิวกรุงเทพแบบ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ
มาถึงแล้วค่ะ ตึกใบหยกชั้น เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปรับประทานอาหารบุฟเฟ่ที่ชั้น แปดสิบเอ็ด นั้น ทางพนักงานจะให้มาชมวิวก่อนรับประทานอาหารเย็นนะคะ ที่ชั้น เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เป็นมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ
ชมเพลินเพลินชมจริงๆเลยค่ะ ชวนให้นึกถึงบทเพลงเพลงหนึ่ง โอ้โอ้กรุงเทพเมืองฟ้า มน สมเป็นนครมหาธานี สวยงามหนักหนายามราตรีบรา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  หลายคนคงเกิดไม่ทันเพลงนี้ใช่ไหมคะ แต่ความรู้สึกเป็นอย่างเนื้อเพลงจริงๆเลยค่ะ ที่ชั้นนี้ยังมีจุดถ่ายรูปสวยๆ และมีนิทรรศการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า อีกด้วยนะคะ ถ่ายรูปเล่นกันได้สักครู่ก็ถึงเวลา แต่ก่อนขึ้นไปชั้น แปดสิบเอ็ด เราขอแนะนำสามข้อที่คุณต้องเตรียมตัวก่อนขึ้นไปดินเนอร์กันค่ะ ข้อแรก ทำตัวให้หิวเข้าไว้อดอาหารด้วยยิ่งดีนะคะ เพราะว่าอาหารที่เนี่ยเยอะมากค่ะ ข้อสอง มากับคนรู้ใจจะทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อสาม เตรียมมือถือกล้องอุปกรณ์ให้พร้อม เพราะมีจุดถ่ายรูปสวยๆเยอะเชียวค่ะ แล้วลุยกันเลยค่ะ เราขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น แปดสิบเอ็ด ที่ชั้นนี้มีทั้ง indoor และ outdoor ราคาก็ต่างกันด้วยนะคะ เราเลือกแบบ indoor ราคาหัวละ แปดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนถ้าเป็น outdoor หรือ Open Air ราคาอยู่ที่หัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ พนักงานเชิญเราสองคนไปนั่งมุมหนึ่ง ซึ่งทุกๆที่นั่งจะได้เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของกรุงเทพมหานคร ผ่านกระจกใสนะคะ สำหรับเมนูอาหารต่างๆ เป็นเมนูสุดพรีเมียม เสิร์ฟให้ที่โต๊ะอาหารแบบไม่อั้นค่ะ ดูบรรยากาศสิคะ เมนูปลาดิบและออคโตพุสอร่อยมากค่ะ แล้วก็ถึงเมนูจานโปรดของเราสองคนแม่ลูกแล้ว หอยนางรม ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศาของกรุงเทพมหานครค่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากค่ะ กุ้งเผามันเยิ้มเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้ม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้ค่ะ ดูคุณปุ๊บปั๊บสิคะ หลังจากที่อดอาหารมาทั้งวันเพื่อการนี้โดยเฉพาะ อิ่มอร่อยและคุ้มสุดๆเลยค่ะ เป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเราทั้งคู่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ ถ้าชอบกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ